Birthday to you.
ดังๆลูก
Happy birthday
to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday มาเถอะพี่ลูกมาเถอะนี่เรียกเขาก็ลูกก็ได้ลูก
to
มาเขาน้ำกันเอาพี่ตั้งให้ลูกเอาพี่ให้ลูก
ไม่เปล่า
อธิษฐานก่อนแล้วค่อยน้องมีนทีละคนเดี๋ยวค่อยจุดให้น้องมีนอธิษฐานลูกขอให้หนูอะไร
ขอ
ให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ อย่าเจ็บอย่าป่วยอาสาธุอายกขึ้นหัวลูกสาธุอาเปล่า
อืม
เอออาตาจุดให้น้องมีนหน่อยค่ะน้องมีนหน่อยค่ะอ่ะ Happy birthday Happy birthday to you น้องคนไหนขอเฟซมาเข้าใหม่ Birthday to you.
ลุงบอก
Happy birthday Happy
Happy birthday to you.
น้องมีนเป่าค่ะ
อธิษฐานก่อนค่ะขอให้หนู
อธิษฐาน
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง
เออไม่วิ่ง
ๆ ไม่วิ่ง
ไม่ซน
ไม่เดิน
ไม่อมนิ้ว
ไม่อมนิ้ว
เป็นเด็กดี
พอแล้วพอแล้ว
เปล่าโอเคเอาปรบมือแม่น้ำพ่อหลุยปะกุ้ง ลุงจงขอให้น้องมีกับน้องไม้เป็นเด็กดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเรียนหนังสือเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซน Happy birthday to you
อันนี้ของขวัญป้ากุ้ง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ติ๊บเด็กน้อย
เอายกมือไหว้สิคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ยอมยกมือไหว้
เอาลุงจงเออ
ลุงโจ๊กเอามา
เออ
ให้ลุงจงให้เลยเหรอ
ให้เลยลุงจงเนี่ย
พอแล้วเอากับลุงทำไมล่ะลูกเอาเทียนละลายเด็ดตักออกได้นี่
เอ้ยลุงโจ๊กให้น้องมี
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อน้องแม่ให้กินหรอแม่ให้กิน
มีเราแบงค์ไหนนะ
เอาแบงค์เขียว
แบงค์20เอาหยิบเอา
ไปยัง
10 นาทียังคะ
ลูกเขาเอาแบงค์20
10 นาทีเลยเอาไว้
นั่นแหละถูกแล้วน้องมีน
อ้าวกินกินมีดอยู่ไหนมีด
เอามีดมา
เอามีดมาปาดเอามีดมาให้เจ้าของมันเกิดปาดเค้กก่อนเอาจานมา
ฉันเป็นคนปาดเหรอ
ค่ะเดี๋ยวอย่า
เย้ฉันเป็น
มีดที่เราเก็บไว้ปาดปีละ
ปาดไม่เอา
ไม่
เดี๋ยวแม่ปาดให้ก็ได้ลูก
ไป
เอาน้องมาใส่จานไว้ก่อนนะนี่
ไปฝากไม่น้ำไปเอาไปฝากไม่น้ำ
อันนี้เอาไปติดต่อ
ไม่หยอดกระปุกไว้ซื้อของ
เอาเดี๋ยวก็ไว้ให้มันเรียน
ไม่เอาทิ้งเลย
น้องเริ่มจะร้องแล้ว
เอาเก็บไว้ไม่ต้องทิ้งเอาเก็บไว้เสียบ Happy Birthday
ในจานนี้เลย
ใครจะกินจะได้จานให้ก่อนป้ากุ้งจงกินไหมคะ อิ่มนี่
บอกอิ่มเลย
หนูอยากเกิน
ไม่มีคนกินไหมคะไม่มีก็จะเพิ่มปาดก็ได้ลูก
หนูอยาก
ปาดโลดปาด
อ่ะปาด
ให้ปาดให้ปาด
ปาด อ่ะปาดชิ้นทำดีๆทำดีๆเอาไม่
แล้วจานมาให้ป้ากุ้งอ่ะ
เดี๋ยวจานให้ป้ากุ้งกินด้วยกันป้ากุ้งลงจงชิ้นหนึ่ง เออ
ให้น้องมีนปาดด้วยให้น้องมีนปาดด้วย
ให้น้องจับด้วยน้องมีนจับ
เอาตังก่อนเอาตังก่อน
จับกับพี่มายด์จับด้วยกันจับมือพี่มายด์ก็ได้
เออเออ
เออ
ว้าว
เอาน้องไม้ไปเอาจานค่ะเจ้าของวันเกิดไปเอาจานกับช้อนให้ป้ากุ้งกินเพราะว่าปาดอันเดียวก่อนเรายังไม่ได้กินลูกเออ
น้องร้องแล้วน้องร้องแล้ว
เอาจานมา
อ่ะน้องร้องแล้วอ่ะน้องร้องแล้วอ่ะน้องร้องแล้วอ่ะจ้า
เอาจานมาหนึ่งกับช้อนสองอัน
จ้าเอ๋อ่ะน้องร้องแล้วเออเอออ่ะน้องร้องแล้วน้องร้องแล้วน้อง
ป้ากุ้งเราทำเป็นสองชิ้นแบบนี้ไหมมันเอาออกไม่ได้ชิ้นใหญ่ไปไหมป้ากุ้ง
ว้ายน้ำตักมาถึงกดก็เอาหัวแจ๊กๆมันลง
แม่อยาก
เออลูกอ่ะเดี๋ยวกุ้งชิมกับลุงจงเดี๋ยวจะได้กลับแล้ว
หนูขอปากด้วย
เดี๋ยวก่อนแม่ให้ป้ากุ้งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีหลบหลบแม่กับหลบ
เออจับกินได้
กินเลยพิซซ่ามันเย็นหมดแล้วมั้งอ่ะ
ไม่
เอาพิซซ่า
ขาก่อนเดี๋ยวขาก่อนมานั่ง
ดูหนังดีอยู่อะไรดีอยู่อะไรปล่อยปล่อย
สตรอเบอรี่เป็นไรหรอก
อ่ะ
ให้ป้ากุ้งกับลุงจง
พิซซ่าบอกพ่อมากินมันเย็น
Happy birthday to you
น้องน้ำมนต์
มาลูกมาที่มาอยู่หน้ากล้องสิน้องไม้มาอยู่ตรงนี้สิลูกงานวันเกิดตัวเองมาเอาให้ลุงป้ากิน
ไปลูกไปลูก
ลุงจง
ลุงจงเอาฝามาขอบไปก่อนในร้านเนี่ย
เริ่มมาอยู่แล้วนะเริ่มเอ้ย
แล้วลุงจะได้ไปทำงานอะไรในบ้าน
เออลุงจะดึกแล้วลูกพวกหนูเดี๋ยวค่อยกินก็ได้พวกหนูกินอันนั้นอิ่ม
กินด้วยกัน
เอ้ยหนูขอกินสตรอเบอรี่หน่อย
หยิบเอาหยิบเอา
เดี๋ยวช้อนมาตักกิน
นี่หยิบเอาตรงนี้ลูกเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยว ตรงเออตรงนี้ลูก
อืมอืม
น้องมี
อันนี้อะไร
โอเคกีวีกินได้
โอ้ยกีวีทำไมมันเหลวเลยลุงลองจับดูซิ
มันเป็นยังไง
เอาแม่ปิดให้ก่อน